ใส่มา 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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
และผู้ชมที่โลกสวย เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์และม้าโพนี่ปิดคลิปค่ะ ไม่ต้องดู
อย่านะคะอย่านะคะ
สวัสดีเด็กๆ ดูจากยอดเมื่อคืน ถอนแบบแดงเถือก ทีนี้ล่ะกูเสียวบอกเลยอยู่กับ เอ็น บี เจ็ดแปดเก้า นะฮะ สามพัน พอ เราได้แล้วเราต้องเอานะ เราอย่าเติมกรอกเข้าไปนะลูก เล่นมีได้มีเสียนะคะ ได้แล้วเราต้องเอาไปกินให้อิ่มนอนให้อุ่มไปออฟผู้ชายให้สะใจนะลูกนะ อย่ากรอกกลับไปนะลูก เพราะฉะนั้นแม่จะเริ่มที่ สามพัน นะฮะ เมื่อวานเอามาเท่าไหร่วะนะ เป็นแสน ถอนจนเต็มวงเงินน่ะ ห่ามึง มาเริ่มเลยอยู่กับ เอ็น บี เจ็ดแปดเก้า น่ารักหรือเปล่า วันนี้จะน่ารักหรือเปล่า หาเกมเล่นกันค่ะ ไปไหนดีล่ะทีนี้ บาที่นี่ มา อยู่กับค็อกเทลนายครับคือค็อกเทล เมาให้หัวทิ่มบ่อ มา บุษราคำเป็นไรลูก บอกตรงๆว่า กลัวมันดูดกลับเหมือนกันนะ เพราะเราได้แล้วอะได้เยอะด้วย ได้แล้วเราก็เอานะคะ ไม่กรอกกลับไปให้มันแดกนะลูก ต้องเอาทุกกรณี เอ็น บี อ่อนโยนกับจุดซ่อนเลนมากค่ะ เอาเถอะ ถ้าแดกกูสามพันกูก็จะทิ้งมึงไปพักใหญ่อะ เพราะกูเอาอยู่แล้วจ้ะ มาเลยครับ ก็มาเลยครับ ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย โบ๊ทอะไรลูก อีขี้ตะกัง ไหนดูสิ Let's go เกมนี้มีข้อดีนะฮะฟรีเกมมันไม่ ไม่เหมือนกับเกมอื่นคือแบบ เกมอื่นแม่งไม่ได้อะไรคือไม่ได้เลยเกมนี้นะได้แน่มากน้อย จะวืดหมดไหมทีเนี้ยเป็นคำถามแหละ เพราะมันจะเอาตัวคูณสองที่มีทั้งหมดสี่ตัวออกให้เราแน่นอนนะคะ ตัวคูณจะเอามาบวกกันนะไม่ใช่เอามาคูณกันเหมือนเกมอื่นนะคะ นั่นไงคุณนึกว่าเชียร์ ถ้าแดกก็เหมือนแบบ เข้ามาเซิร์ฟเซิร์ฟดูว่ามันจะให้ไหมนะคะ ถ้าแดกก็ไม่เป็นไรเพราะเอามาเยอะแต่อย่าให้มันแดกนะลูกได้แล้วเราต้องเอานะคะ อย่างที่บอก จะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของมึงไปกินให้อิ่มนอนให้อุ่นไปออฟผู้ชายไป เที่ยวมานวดหรือไปหาอะไรเรื่องของมึงเลยค่ะ แต่อย่ากรอกกลับไปให้มันแดกนะลูก บุษราคำเป็นอะไรเนี่ยลูกหืม อ่อนอัวจัง อ้อนจัง เฮ้ เมื่อคืนแม่ทุบมันอยู่มือเลยแล้วแต่ละเกมที่ทุบโอ้โหเป็นเกมที่กูไม่เคยเข้าไปเหยียบนานแล้ว แม่ค้าเฮ้ยแต่เงียวช่วงนี้แตกดีนะว่าไม่ได้นะ เมื่อคืนแม่ค้ากับงิ้วนะทุบอยู่มือเลยแงวอีกเกมหนึ่งสามเกมนี้กูเอามาแบบ สุดพลัง สี่สิบแตกสองหมื่นสี่สิบแตกสี่หมื่นสอง ก็อยู่มือเลยล่ะเมื่อคืนน่ะ อันนี้คือแบบมาทดสอบแล้วเพราะว่า ได้แล้วเอาไงไม่กรอกกลับไปให้แดกแน่นอนค่ะ ดูหน้าด้วยดูยี่ห้อด้วย อันนี้อาการไม่ได้เลยนะนี่ อาการหิวโหย ตาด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 าทาทาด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 า นั่นไงไม่ได้จริงๆด้วย แต่ทรงดีๆลากให้กูแล้วสี่ตัว ค่ะลูก อะไรคะลูกสาว ได้แค่นี้แหละ แก้วน้ำเขียวนั่น ขนาดเอาคิงออกแล้วน้ำเขียวยังไม่ร่วงเลยอ่ะมึงบ้าปะเนี่ย ไม่ถูกต่อหรอก ตอแหลไม่ลงหรอกสแคตน่ะมีวาย ขาลูกเอ้ย ใครมันว่าหนูลูกแม่ ใครอย่ามาว่านะ ขาลูก อะไรบุตรจรกรรม ลงซ้ำมาให้ว่าวหมดก็มี เห็นบ่ เห็นความจังไรของมันบ่ อะไรลูกสาว อ้อแนวอะไรคะนี่ เอาไปต่อเลยครับคูณยี่สิบแต่ถูกสมาคมลูกกอกลูกเกลือกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่ากิ้งกือ ยังอยู่ครับคูณสิบหก กลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุนรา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  บุตรเท่านั้นน็อกเอวิติงหน้างอ คูณสิบแปด คูณสิบใช้สักทีเถอะอีห่า เป็นจระเข้จระโขงขวางคลองอยู่ เอาเด็ครับ ก็มาเด็ครับคูณสี่สิบสอง เอาวะ เฮ้ยมึง สามร้อยยี่สิบหกเท่า เออเฮ้ยยังเอาเลยว่ะเฮ้ย เอ็น บี ตอนนี้มึงโคตรดีเลยนิสัยดีมากอะ อย่างเอาอย่างสุดอะแม่งคือแตกสุดจริงๆนะตอนนี้ เอ็น บี น่ะ เฮ้ยมันแตกสุดจริงว่ะตอนนี้ ใครอย่าว่าน้องนะน้องดีชนะเดี๋ยวนี้น่ะเอาสามตัวเอา โดนเด้ แตกนอกอุ่นใจแตกในอุ่นจัง เฮ้ยแม่งอย่างเอา เอ็น บี ตอนนี้อ่อนมากเลยอ่ะบอกเลย เอาอย่างเอา เพราะมันเต็มจอดีดีว่ะเฮ้ย ถูกดีดีนะนี่ กำไร เอาสิอยู่ทำเฮียอะไรล่ะ ฝากไว้ด้วยนะฮะ เอ็น บี เจ็ดแปดเก้าตอนนี้มันแตกดีจริงๆว่ะเฮ้ยสุดพลังมาก ไปแล้ว